รวยพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้พิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ5 องค์ วัดบางชันนะรามอินทรา109นะครับ โดยพระครู ของพระอาจารย์สังฆรักษ์คือนาพัทโทนะครับ ช่วงเช้าพยายามเตรียมงานนะน่าจะหล่อช่วงบ่าย ทีมช่างมาเตรียมงานไว้หลายวันแล้วนะครับ แม่หวัดดี แม่หวัดดี เขามีงานหล่อกี่โมงอะแม่ ช่างกำลังเตรียมที่หลอมโลหะนะครับ คนมากราบไหว้กันเยอะ วันนี้พระอาจารย์เจี๊ยบก็มานะครับช่วงบ่าย นี่ลานท้าวเวสสุวรรณนะครับของวัดบางชัน น่าเป็นเบ้าหลอมใหญ่ เตรียม ที่หลอมโลหะ ขั้นตอนการไหว้นะครับ ลานแห่งนี้เปิด24 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ขณะที่สั่งจองวัตถุมงคลนะครับ นี่ออกมาพิฆเนศองค์ใหญ่ ยังไม่เปิด โอมศรีคเนสายะนะมาโอมศรีคเนสายะนะมา ขอให้ลูกประสบความสำเร็จเป็นในวิทยาขึ้น งานเนี่ยยากตอนเตรียมงานนะครับ พวกอยู่ข้างหลัง ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไปขอทักทายญาติธรรม